อีกทีที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นมปะเปีย
นมปอเปีย กินให้วันตายมามากัมพูชาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรายงานนะครับ <laughs> นี่กว่าจะเข้ากัมพูชาได้ลำบากยากเย็นนะครับนี่ สร้างวีรกรรมไปเยอะอ่ะเรามาดูกันนะครับก็คืออะไรข้างนอกนี่มันเป็นแผ่นแป้งไซส์ใหม่นะครับ อืม อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมพี่
อร่อย
พี่
อืม มะพร้าวมันแล้วก็มีน้ำตาล มันเหมือนกินถังแตก อืม อร่อยอร่อยสวัสดีครับทุกท่านครับ ppfooddtory นะครับวันนี้มาอยู่ที่กัมพูชาหรือว่า Cambodia นะครับมานะครับซีเกมตรงนี้เป็นสนามกีฬาอยู่ใกล้ๆนี่เลยวันนี้จะมาดูวอลเลย์บอลนะครับก็คือทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับประมาณห้าโมงเย็นนะครับนี่ข้างหลังนี่เข้าซีนแย่งซีนตลอดนะเดี๋ยวเราจะมาดูแม่ค้านะเขาขายอะไรบอกให้เลยว่าที่ไทยไม่มีนะครับแต่ถ้าที่ไทยทำขายได้รับรองได้เลยว่าขายดิบขายดีแน่นอนอร่อยจริงจังเลยครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับว่าแม่ค้าเขาขายอะไรนะพูดอย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับนี่แม่ค้ากำลังทำแย่งซีนตลอดเลยชื่ออะไรอ่ะ
มัวไอ
បាទ
มัวไอ
នេះឈ្មោះអឺចាញ់ជុំ
จานจุ่มอ่านะแล้วก็โอเคตรงแม่ค้าตรงนี้อ่ะดูต่อได้เลยนะโอ้ยนี่เตรียมกันมาเยอะขนาดนี้เลย
ដាក់ដោវងឲ្យមិនឃើញដោ
เอ่อกี่แผ่นเนี่ย อันนี้เป็นแม่ค้ากัมพูชาที่พูดไทยได้ มีแฟนไทยบ่
ไม่มี
ไม่มี
เป็นแฟนกัมพูชา
อะไรทำไมพูดไทยได้
ไปทำงานอยู่ไทยแลนด์ได้สามเดือน
ไทยแลนด์โอ้เต็มยศเลยนะทำที่ไหนอะ
อยู่ชลบุรี
อ๋ออยู่ชลบุรีอ่ะมาดูกันต่อนะครับอันนี้คืออะไร เขาเรียกอะไร
นมปะเปีย
ขนมปอเปี๊ยะ
จ้า
ปอเปี๊ยะ ทำไมเป็นแบบนี้อันนี้มัน
นี่สายลักเต้ย
สายไหมไม่ใช่เหรอ
จ้าไทยแลนด์สายใหม่
ไทยแลนด์สายไหม Cambodia
ค่ะ ไทยแคมโบเดียนมปะเปีย
ขนมปอเปี๊ยะ
จ้า
อ๋อแล้วนี่เอาไม้จิ้มฟันมาทำอะไร
นี่น้ำตาลทำเอง
อ๋อไม่ใช่ไม้จิ้มฟันเหรอ
ใช่
อันนี้ น้ำตาลทำเอง
จ้าทำเองอันนี้ทำเองทำเองหมดเลย
อืม ทำเองหมดเลยเอาเอาอันหนึ่ง
ค่ะ เอาอันนึงเหรอ
ดูที่ทำยังไงเขาทำยังไง มีอะไรบ้าง ตอนนี้ล้วงอะไรอยู่เนี่ย
เอง
นี่นะเรามาดูแม่ค้าแม่ค้านี่ โอ้มีแจกน้ำบัตรด้วย นี่แจกน้ำบัตรด้วยแจกไปทำอะไรเบอร์โทร เบอร์โทรไทยเหรอ
เบอร์ไทยกัมพูชามีไม่ไม่มีเบอร์ไทยแลนด์
เบอร์ อ๋อเบอร์กัมพูชา
ค่ะ
ถ้าใครจะซื้อก็โทรมาที่นี่นะเอามาดูกันว่าแม่ค้าทำยังไงนะครับนี่เลยอ่ะ เอาหนึ่ง ขายเท่าไหร่
มวยปีปวน
มวยสองมือสองพัน
สองพัน
สองพัน
ค่ะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ทำอันนี้อันนี้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ค่ะ
เหมือนเป็นไม้เลยอะทุกคนเนี่ย โอ้ใส่กี่อันเนี่ย
อันนี้สตอย
ใบเตย ใบเตยเขมรเขาเรียกอะไรกัมพูชาเรียกว่าอะไร
อันตอย
ฮะ
ตอย
ตอย แล้วนี้
อันนี้ original
original
ค่ะ
แล้วอันนี้นะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อ่า อ่า
ตอยรสชาติ
โอ้เขาก็จะกองกองรวมกันอย่างนี้นะ
original
อันนี้ก็เก็บไปอย่างนี้ใกล้หมดแล้วนะ หมดแล้วเลิกป่ะ
หมดเลย
อ๋อหมดเลยอ๋อเตรียมมาอีกเยอะเลย
มีเยอะ เยอะ
อืม
มีคนมาดูอยู่นี่เยอะ
เออดูดูซีเกม
ๆค่ะดูซีเกม
อืม ดูซีเกมเยอะๆเลย
จ้า
นะ ไม่เคยเห็นนะเมืองไทยไม่มีใครจะไปทำก็ได้นะครับที่เมืองไทยนะเอาทำไมเราไม่ทำสายไหมอะ ทำไมไม่ทำสายไหมแบบไทยเลยอะอันนี้มัน
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น
ค่ะทำไม่เป็น
เลยทำมาอย่างนี้เลย
จ้าทำมาอย่างนี้
ทำสายไหมไม่เป็นเลยทำแบบนี้
จ้า
อืมเดี๋ยวโอ้แม่ค้าไม่ทันเลย
เคยทำ
อ่ะ
ขนมปัง
นี่ราดนม
มวยกลางมวยปอด
เมื่อกี้ดูไม่ทันเดี๋ยวต้องใส่อันเนื้อทุกคน
หกสิบหกสิบหกสิบพัน
อืม โอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้ายังไม่ต้อง ยังไม่ต้องนี่ โอ้โหใหญ่มากนะใหญ่กว่าแขนนี่ครับทุกคนไหนขอแขนแขนแม่ค้าหน่อย ยื่นแขนหน่อยยื่นแขนหน่อยจะวัดดู ไม่จะวัดดูแขนโอ้ย ใหญ่กว่าแขนนี่อะ เบิ่มเบิ่มเลยให้เงินเยอะมากเอาเดี๋ยวเราจะลองกินเดี๋ยวลองกินดูหน่อยนะ เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคน อีกทีที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นมปะเปีย
นมปะเปีย
จ้า
กินให้วันตายมามากัมพูชาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรายงานนะครับ <laughs> นี่กว่าจะเข้ากัมพูชาได้ลำบากยากเย็นนะครับนี่ สร้างวีรกรรมไปเยอะอ่ะเรามาดูกันนะครับก็คืออะไรข้างนอกนี่มันเป็นแผ่นแป้งสายไหมนะครับ อืม อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมพี่
อร่อย
พี่
อืม มะพร้าวมันแล้วก็มีน้ำตาล มันเหมือนกินถังแตก อืม อร่อยอร่อย นี่ อืม อร่อยมาก อ่ะเดี๋ยวดูแม่ค้าต่อ
ขายเพิ่มไหม
อืม
วันนี้มันจะบ่ายสองแล้ว
เดี๋ยวหมดหมดซีเกมแม่ค้าไปขายตรงไหนอะ
จ้ะ
ขายแถวนี้เหรอ
นี่ทองอยู่นี่
อ๋อ นั่นในธนาคารป่ะ
น้อง
นั่นก็อ่า นะครับ ยังดีนะครับที่มาเจอแม่ค้าที่พอพูดไทยได้ พอรู้เรื่องหน่อย ถ้าพูดไทยไม่ได้นี่มึนเหมือนกันนะครับ อืม เดี๋ยวยังไม่ได้จ่ายสตังค์เลย เท่าไหร่นะ
ពីរពាន់
เท่าไหร่นะชานชัยจัดพี่ไม้
សង ផាន់
สองพัน
สองพัน
สิบสิบสิบหกสิบแปดบาท
สิบแปดบาทสิบแปดบาทเองเหรอ
อืม
โอ้ย ทั้งหวานทั้งฉ่ำ
เฮ้ยมันจะงานจริงๆนะโอน
นะครับ
ชะงานนะ
ชะงานนะ
ងាញ់ជួយទិញអូនឲ្យច្រើន
เออ
<laughs> ไหนไหนไหนยังไงสองพันคืออันไหนเดี๋ยวให้ดูก่อน
មួយពីរ
มวยปี
อืม
ចាមួយពីរ
เอามวยปี
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ภาษากัมพูชา
មួយ ពីរ បី បួន ប្រាំ ប្រាំមួយ ប្រាំពីរ ប្រាំបី ប្រាំបួន ដប់
โอ
โอ้้
พูดไปละเอามวยมวยมวยไอเอาเอาปีปีปี
พูดไม่ได้เลย
យកពីរទៀតហ៎
ปีเต็มนะทมทมนั่นนี่ทมทม
យកធំធំហ៎
อืมเอาอีกใช่ไหมซื้ออีกใช่ไหม
เออ เอาเอา
ซื้ออีกใช่ป่ะ
อาจะซื้ออีกจะซื้อไปให้ชิเน่กับเออกาแฟ
อืม อืม
นี่มันเป็น เขาเรียกว่าขนมเอ่อลืม ขนมอะไรลืม
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะเป็นปอเปี๊ยะอันนี้คือ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เป็นรสสตรอเบอรี่เป็นน้ำตาลอันนี้สกอร์
เป็นน้ำตาล ถ้า
ก็
อ่ะสกอร์
ถ้าเป็น
ปอเปี๊ยะสกอร์ สกอร์ดง ใช่ไหมแต่จริงๆเขาจะเรียกว่าปอเปี๊ยะ
ចា បបៀបអែម
ปอเปี๊ยะอาม อามออกออกเสียงไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูปากหน่อยอะไรนะ
ปอเปี๊ยะ <laughs> ปอเปี๊ยะ
អែម
อามเออ
เอ่อต้องหุบปากเร็วๆนะ
ปอเปี๊ยะแอม
เนี่ย
แอม
ใช่ไหมถูกไหม
ถูก
คืออย่างนี้ จะบอกให้ตรงเนี้ยนะ มันก็คือสายไหม
เนี่ยมันคือใช่ไหม
แต่แต่เขาทำเป็นเส้นบางๆไม่ได้
อ่าก็ดึงไม่ได้
อ่าเขาก็เลยทำอย่างนี้ซะเลย
ตอนแรกเรานึกว่าไม่อร่อย
อร่อยมาก
กินไปกินมาเฮ้ยอร่อยเว้ย
อืม อร่อยมาก
โอ้โห น่าทำขายนะคนไทยนะถ้าทำไม่เป็นนะทำแบบนี้เลย
อืมนี่นี่นี่เขามีงานะครับแล้วก็น้ำตาลโรย
นะอัน โอ้โห เออคืองางามันได้ความหอมเนาะ
นี่ งาได้ความหอม
และนม
แล้วน้ำตาลนี่น้ำตาลทั้งเป็นข้างๆข้างบนน้ำตาล
อ๋อ
แล้วก็นมก็น้ำตาลนี่นะครับ
นมนมนมอะชามูไอ้นมอ่ะ
นมนมข้น
អឺអីគេអាទឹកដោះគោអីទៀតខាប់ដឹងអា ដឹងឈ្មោះអីភ្លេចបាត់ហើយ
อืม เนี่ยชามูไอ้
ឈ្មោះហើយស្អីគេ
ฮะ คนกัมพูชาไม่รู้จักครับว่านมข้นหวานอ่ะ ไม่
ទឹកដោះគោ
อะไรนะ
ទឹកដោះគោ
สกอโด
ទឹកដោះគោ
สัก
<laughs> ดูปากไหมครับอะไรนะนมข้นหวานแล้วนะ
โอ้ เอาช้าๆจับติ๊กจับติ๊ก
ទឹកដោះគោ
ตักก็ตักก็
สะดอกโก
ទឹកដោះគោ
เอ๊ะ
ទឹកដោះ
ตกดอโก
สะดอกโก
โอ้
สะดอกโก
เป็นภาษาที่เราพูดยากมากเลย
ใช่ไหมสะดอกโกใช่ปะ
สะดอกโก
ទឹកដោះគោ
ฮะ
สะดอก
ទឹកដោះ
បើ អឺភេគុំណានីង
โก
ตักตักดอกโก
ដាកើ
ดอกโก
ดอกโก
ចា
เอาวะมาอยู่เดี๋ยว
បាទ មក អេម
เดี๋ยวต้องมาอยู่กัมพูชาสักสองปี
គុំឆាយ
อืม
គុំឆាយគុំគុំ
อืม
ចាំវិជា
เนาะกัมพูเชียเนาะ
อืม
นี่แล้วก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ถุงเสร็จชั้นหนึ่งแล้วก็ไปใส่ถุงอีกชั้นหนึ่ง
นี่เสร็จแล้ว
โอ
นี่นะครั้บใคร ใส่ถุงมือด้วยนะเวลาทำนะทุกคน่นะครับ
นี ออกคุณเจริญทมทมออกคุณบาส
អរគុណ ធំធំ
เออน่ารักจังเลยชุมุไออะชุมุไอ
อืม
សុ ភ័ក្រ
แล้ว មួយទៀត
สมเพียงอ่าสมเพียง
ចា Thailand លៀង លៀង
อะไรเนี่ย
อันนี้เนี่ยผัวเหรอผัว
Thailand លៀងលៀងផាត់ឆា
พัชชาอือหือ
อ๋อเรียกพัชชา
พัชชา
ค่ะไปทำงาน Thailand เลี้ยงพัดชา
โอ้ อยู่อยู่กับอยู่กัมพูชาเรียกอะไรนะ
จมเราไหม
เลี้ยง Thailand เลี้ยงเออพัดชา
พัชชาโอเคโอเคเราไปก่อนแล้วกันเอาใส่สะอาดนะใส่สะอาดโอ
ไทยแลนด์ พัชชาสายสะอาด
้
อ๋อสะอาด
อันนี้อันนี้ก็จะเข้าซีนตลอด
นี่เป็นเรา
เออ ยังยังซีนตลอดคนนี้
ไปไป
เออโอเค สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับคลิปหน้ามีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนเองนะ ppfoodstory จะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะครับแม่ค้าครับสวัสดีว่าไง
ขอบคุณค่ะ
ภาษากัมพูชาว่าไง
អរគុណច្រើន
คนเจริญอ่าประมาณนั้นนะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย